มาถึง EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ กับแบบเรียนรู้ออนไลน์และวิชา Internet of Things นะครับ หรือ IoT นั่นเองนะครับ episode นี้นะครับ เป็น episode ที่ 6 เราจะมาใช้งาน OLED กันนะครับ หรือ Organic Light Emitting Diode นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบหน้าจอนะครับ โดยเราจะเอาไปใช้งาน เช่น ก่อนหน้านี้ EP ก่อนหน้านี้นะครับ เราใช้ Serial Monitor ก็คือตัว NodeMCU ต้องต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์เพื่อจะดูค่านะครับ แต่เวลาเราเอาไปใช้งานจริงเนี่ย เราไม่สามารถยกคอมพิวเตอร์ไปได้ทุกที่นะครับ หรือเอาคอมพิวเตอร์ไปใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ เราก็จะใช้ OLED นะครับ สมมติว่า OLED ต่ออยู่กับ NodeMCU ซึ่งอ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิหรือเซ็นเซอร์ใดๆนะครับ ก็เอามาโชว์ค่าบนหน้าจอ OLED ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของหน้าจอนะครับ จริงๆ หน้าจอก็จะมีสีขาว สีฟ้า สีเหลืองนะครับ ก็มีให้เลือกใช้ ราคาก็จะลดหลั่นแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนการสื่อสารนะครับ ระหว่างตัว NodeMCU นะครับ กับตัวหน้าจอ OLED นะครับ เราใช้การสื่อสารผ่าน I2C นะครับ หรือ Inter Integrated Circuit นั่นเองนะครับ คือการ ต่อแค่เพียง 2 สายเท่านั้นนะครับ การสื่อสารแบบ I2C แบบนี้นะครับ สามารถต่อพ่วงได้หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นนะครับ หน้าจอเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ โดย 2 เส้นที่เราต่อนะครับ เส้นแรกนะครับก็จะเป็น Serial Clock นะครับ หรือ SCL นั่นเอง อีก 1 เส้นนะครับ ก็จะเป็น Serial Data นะครับ โดย ต่อได้อุปกรณ์หลายตัวนะครับ โดยที่แต่ละตัวนะครับ เราจะเรียกใช้งานผ่านที่เรียกว่า address นะครับ หรือบ้านเลขที่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของหน้าจอ OLED นะครับ ก็ผ่าน address 0x78 นั่นเองนะครับ สามารถต่อพ่วงแบบนี้แล้วก็ใช้งานผ่าน address นั่นเองนะครับ สำหรับการต่อจอ OLED นะครับ เข้าตัวกับ NodeMCU นะครับ หน้าจอเราก็จะมี 4 ขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี VCC นะครับ ก็ต่อเข้ากับ 3.3 โวลต์หรือ 5 โวลต์ได้เลยครับ เนื่องจาก NodeMCU เรามี 3.3 นะครับ ก็ต่อเข้ากับ 3.3 ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งขาคือขา ground ครับ ก็ต่อเข้ากับ ground ติดกันเลยนะครับ ส่วนขา Serial Clock นะครับสำหรับตัว NodeMCU เราใช้งานอยู่ที่ขา D1 นะครับ ส่วน Serial Data นะครับ ก็เป็นขา D2 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อของจริงกันเลยครับ
สำหรับหน้าจอ OLED นะครับ โดยเชื่อมต่อผ่าน I2C ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เราก็จะเห็น ตัว ตัวข้างบนหน้าจอนะครับ ก็ประกอบด้วย 4 pin ในการต่อใช้งานนะครับ ก็มี VCC ต่อ 3V3 นะครับ แล้วก็มีขา ground มีขา SCL หรือขา Serial Clock นะครับ แล้วก็ SDA คือ Serial Data นะครับ วิธีการต่อนะครับ เราเอาสายแรกเลยครับ สายแรกคือ VCC นะครับ VCC ต่อกับ 3V3 นะครับ 3V3 เอาล่างสุดเลยก็ได้ครับ ล่างสุด 3V3 นะครับ ต่อไป นะครับ ขาใกล้ๆเลยนะครับ ขา ground นะครับ ขา ground ขา ground ก็ต่อกับขา ground นะครับ อยู่ติดๆกันนะครับ อีกหนึ่งขานะครับ ที่อยู่ ข้างหน้าจอนะครับ อันแรกคือ Serial Clock นะครับ Serial Clock ผมใช้สีฟ้านะครับ สีฟ้าต่ออยู่กับ node ของ NodeMCU D1 นะครับ ต่อไป ที่หน้าจอนะครับ ก็จะเหลืออีก1 pin คือ SDA คือ Serial Data นะครับ ผมใช้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ต่อกับ D2 นะครับ D2 ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกันต่อครับ
สำหรับการเขียนโปรแกรมวันนี้นะครับ ตัว operator นะครับ ตัวหลักคือเราจะใช้ display.display นะครับ ก็ หลักในการเขียนโปรแกรมนะครับ ข้างบนคือเราต้อง include library 2 ตัวนะครับ ก็คือ Adafruit GFX นะครับ แล้วก็เป็นตัว ESP สำหรับ Adafruit ที่เป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็ใน setup นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง display begin dot นะครับ แล้วก็ตามด้วย address นะครับ เพื่อ เริ่มต้นการใช้งานหน้าจอครับ ส่วนการเขียนโปรแกรมข้างใน loop นะครับ ก็จะมีการเซตขนาดเซตสีนะครับตำแหน่งข้อความที่จะโชว์นะครับ หรือแม้กระทั่งการวาดรูปเป็นสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวเราไปลองเขียนโปรแกรมนะครับ EP ที่ 6 นะครับ หรือการใช้งาน OLED นะครับ ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เราใช้การแสดงค่าผ่านทาง Serial Monitor นะครับ แต่ปัญหาก็คือทุกครั้งที่เราเอาไปใช้งานนะครับ เราไม่ได้ต่อกับคอมพิวเตอร์ตลอด เพราะงั้นเราจะไม่เห็นค่านะครับ เราก็ต้องเอาค่าที่ได้เอามาโชว์ บนหน้าจอนะครับ ก็คือการต่อกับ OLED นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปใช้งาน OLED นะครับเรามาดูโปรแกรมตัวอย่างกันนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมตัวอย่างเบื้องต้นในการใช้งาน OLED นะครับ อย่างแรกนะครับดูบรรทัดบนนะครับ บรรทัดบนเราก็จะเห็น การติดตั้ง Library 2 ตัวนะครับ ก็คือ Adafruit GFX นะครับ กับ ESP Adafruit SSD 1306 นะครับ เป็น Library ของหน้าจอนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมตัวอย่างขึ้นมานะครับ ถ้าเราลอง compile ดูนะครับ ก็จะติด error 2 ตัวนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นตัวข้างล่างนะครับ ก็คือยังไม่ได้ติดตั้ง library 2 ตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งอย่างแรกนะครับ คือตัว Adafruit GFX นะครับ เราก็ติดตั้งแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ วิธีนะครับก็ Adafruit GFX นี่มาครับ แล้วก็ไปตรง Sketch ครับ Include Library ครับ แล้วก็ Manage Library ครับ รอสักครู่นะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหา Adafruit GFX ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ library ของ Adafruit GFX นะครับ แถวที่ 2 นะครับ เวอร์ชัน 1.1.4 นะครับ ของผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีนะครับ ก็คือตัว ESP Adafruit นะครับ ตัวบรรทัดที่ 2 ครับ เราจะติดตั้งอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เคยผ่านมานะครับ เรามีติดตั้งด้วยกัน 2 วิธี คือแบบเมื่อกี้คือแบบออนไลน์กับตัวแบบ Adafruit นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ เราติดตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับ มาตรงไฟล์ครับ แล้วก็ไปตรง Preference ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นลิงก์ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นที่อยู่ของ Library ของเรานะครับ กดเข้าไปครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์หนึ่งก็คืออย่างของเพื่อนอาจารย์ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Arduino แล้วก็ Library นะครับ ก็กดเข้าไป อันนี้เป็น Library ของเราทั้งหมดนะครับ เราก็ copy directory นี้มาครับ จากนั้นเปิดหน้าต่างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็วางไปตรงโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Library นะครับ อันนี้เป็น Library ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้คือ Adafruit GFX Library ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องติดตั้งคือ ESP นะครับ ESP ตัวนี้นะครับ ESP Adafruit SSD 1306 นะครับ เราก็ไปโหลดมานะครับ ตัวนี้ ESP Adafruit SSD ก็ทำการ copy มานะครับ แล้วก็เอามาวางในนี้ได้เลยนะครับ วางเสร็จปุ๊บปิดไปเลยครับ นี่ก็โอเคไป ลอง compile ใหม่อีกครั้งครับ หลังจาก compile เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่ติด error ละ done compiling นะครับ ส่วนโค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาโค้ดกันครับ ข้างบนนะครับ มีการเรียกใช้งาน library 2 ตัวนะครับ ที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีการกำหนดชื่อนะครับ เรียกใช้งานในคำสั่ง display นะครับ display นะครับ คือหน้าจอ OLED นะครับ ที่เราเอามาใช้งานนะครับ ใน setup นะครับ อย่างที่ บอกไปนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราจะใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือเซนเซอร์หรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องประกาศให้มันทำงานก่อนนะครับ ในตัวของ Setup นะครับ หลังจากที่เราจ่ายไฟให้ NodeMCU นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะวิ่งมาตรง Setup นะครับ แล้วทำการ วิ่งแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็จะไปตรง loop และทำงานตรงนั้นตลอดนะครับ ใน EP นี้นะครับ เราใช้งาน OLED นะครับ ก็มีคำสั่ง display นะครับ ก็คือชื่อตัว ของหน้าจอเรานะครับ display.begin นะครับ อันนี้ครับ 0x78 นะครับ ที่เราให้ดูบนหน้าจอ OLED นะครับ แล้วก็เปิดดูข้างหลังเราก็จะเห็น address นะครับ ในการสื่อสารข้อมูลนะครับ เราก็จะระบุ address ไปว่าตัวหน้าจอเราเนี่ยอยู่ที่ address ที่เท่าไหร่นะครับ display.display คือการ โชว์ค่านั่นเองนะครับ ก็หน่วงไป 2 วินาที จากนั้นเคลียร์หน้าจอนะครับ มาถึงใน loop นะครับ อย่างแรกที่ คำสั่งของการใช้งานหน้าจอนะครับ คือ set text size ครับ คือขนาดของข้อความที่เราจะเอาไปโชว์นะครับ ต่อมาคือ set color นะครับ ไว้ตรงนี้คือการให้หน้าจอสว่างขึ้นนะครับ ใน set cursor นะครับ ก็จะใส่ตัวเลข 2 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในแนวแกน x ในแนวแกนนอนนะครับ ต่อไปตำแหน่งที่2นะครับคือแนวแกน y นะครับคือในแนวแกนตั้งนั่นเอง เราก็ให้โชว์คำว่า smart house นะครับ welcome นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะเปลี่ยนขนาดของตัวอักษรนะครับ ก็ให้เป็นไซส์2นะครับ แล้วก็ระบุตำแหน่งไป ให้โชว์คำว่าอะไรนะครับ ก็ print นะครับ display.print นะครับ ก็เป็นการโชว์ข้อความนั้นๆนะครับ ส่วน draw rect หรือ rectangular ตรงนี้นะครับ ก็คือการวาดกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ คือตำแหน่ง x นะครับ x 24 นี่คือ x y กว้างสูงนะครับ แล้วก็ให้สว่างนั่นเองนะครับ คำสั่งข้างบนนะครับ จะยังไม่ปรากฏจนกว่าเราจะใช้คำสั่ง display.display นะครับ เป็นการเอาข้างบนทั้งหมดตรงนี้นะครับ เอาไปโชว์ในหน้าจอ จากนั้นเราจะค้างมันไว้ 1 วินาที แล้วใช้คำสั่ง clear display นะครับ คือการล้างหน้าจอทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูผลการอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวเราอัปโหลดกันเลยนะครับ ก่อนที่อัปโหลดทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเลือกบอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นอัปโหลดได้เลยครับ กด Ctrl U เดี๋ยวเราไปดูผลการอัปโหลดกันครับ
หลังจากอัปโหลดโค้ดตัวอย่างไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ หน้าจอที่มีข้อความ 2 ขนาดนะครับ บรรทัดบนนะครับ Smart House Welcome นะครับ ก็จะเป็นไซส์1นะครับ ส่วนตัวคำว่า IoT ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไซส์2นะครับ แล้วก็มีการวาดรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะให้หน้าจอมีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวแปรไป 1 ตัวนะครับ เขียนว่า int a นะครับ int a เราสร้างตัวแปรมา 1 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ตัวแปร a เนี่ยไปโชว์ในหน้าจอนะครับ แล้วเราให้ a บวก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 นะครับ ก็คือให้ a นับขึ้นไปทีละ1นะครับ ก็จาก 1 2 3 4 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วให้มันโชว์หลัง คำว่า IoT ตรงนี้นะครับ คือบรรทัดที่ 22 นะครับ เราให้มัน โชว์ค่า a นะครับ ก็เป็น string วงเล็บ a นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ตัวเลขในหน้าจอก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราไปดูกันครับ กดอัปโหลดไปเลย
หลังจากเราปรับเพิ่มตัวแปร a เข้าไปนะครับ เพื่อทำการเค้านะครับ ให้หน้าจอบวกเลขไปเรื่อยๆ เป็น a บวก1 a บวก1ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผลจากการที่เราปรับเปลี่ยนโค้ดครับ
สำหรับ practice EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัว NodeMCU นะครับให้อ่านค่า อุณหภูมิความชื้นจากตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ต่ออยู่กับจอ OLED ของเรานะครับ โดยให้มันโชว์ค่าอุณหภูมินะครับ 1 บรรทัด แล้วก็โชว์ค่าความชื้นอีก 1 บรรทัดครับ ส่วนผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับ Practice EP นี้นะครับ ก็คือการเพิ่ม DHT Sensor เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาค่าอุณหภูมิกับความชื้นที่ได้เอามาโชว์บน OLED ครับ